พี่น้อง มีฮุ่งกินน้ำบัดนี้ แม่นฝนมาแล้วบ่ เกี่ยวข้าวแล้วก็สิมืด แต่ว่ามันก็มืดแบบนี้ก็บ่คิดปานใดพี่น้อง ส่วนหลายเป็นมืดลมหลายกว่า ฝนก็สิเป็นปอยๆ หั้นแหละ สายรุ้งก็สายรุ้ง มันก็บ่แจ้งปานใดหั้นนะ เดินทางพี่น้องเอ้ย ไปซื้ออันอุปกรณ์มาซ่อมไดหั้นแหละ น้ำลงแฮงก็เลยสิมาซ่อมได แล้วก็สิแวะไปเบิ่งเขาเจ้าปั่นข้าวเขยหล้าเนาะ เป็นแนวใด คือเงียบ ฝนมาแล้วพี่น้อง เป็นฝอยมาแล้ว เป็นฝอยมาแล้ว ฝนมาแล้ว มากับลมพร้อม ฝนมากับลม อ้าว คักมันหยังแล้วเนาะ ฝนมากับลม โอ้ ฝนรินเป็นฝอยมาแล้ว เป็นฝอยมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝน ฝนเพิ่นมาบัดนี้พี่น้อง เอาแล้ว ทั้งฝนทั้งหยังเลย วู้ฮู้ ฝนมันมา <laughs> โอ้ย เอาผ้าตั้งมาเลย
ฝนตก
นายยักสอบเลยคือไอ้แงะอยู่
ไปแล้วนะ
นี่งุ่นฝนงุ่นเดียวนี่พี่น้อง นี่เป็นตาย้าน เซมา โอ้ จื่ออยู่ว่าเด้อนี่ วิดไปแล้ว มีงุ่นเดียวนั่นแหละพี่น้องนะ งุ่นนะ สอบเลย ฮะ มันเหี่ยไม่ได้เดินบ่แหละ มันกายมันเนื้อโคขาดไม้ลายวะ โอ้ยมันจะได้อยู่ประมาณ30 40ไปแล้ว ฮะ ขนอน50มันนี่ได้กิน
โอ้ตอนนี้ฮอด50ก็ได้กินแล้วนะมันฮอดแล้วซาว
เออ
ไอ้ดาวใส่มันกินเบียร์
มาจอบเบิร์กว่ารถมันคือยุดดุแท้มันแค้นวะ
บ่ฮอด50โอ้ประมาณนี้ใส่หัวบ่ฮอด โทรศัพท์เอ็ด
รถมันแค้นอยู่ เสียงมันเงียบดุนะมันแค้นวะล่ะสาว เออ ปั่นข้าวเปียกเนาะ เปียกคักเปียกแน่ ใครเป็นคนหยัดนะ ใครใส่หมวก เออ อ๋อพ่อใหญ่แฮนบ่ได้ไปนำนี่ได้พ่อใหญ่แฮนไปนำเขาเจหลัง พ่อใหญ่กลมบ่ เออ พ่อบ้านก็มานำบ่ ไผจะถือลายๆนะ เออก็ได้ว่าพ่อบ้านใส่เต็มสุด <laughs> ผู้ได้ขับรถน่ะผู้ซื้อคงนะ ผู้ซื้อคงนะครับรถนะ ผู้ได้ขับรถปั่นนะ บ่ได้ยินจ้อย ปั่นมันนี่ก็ดีเลย เพื่อนมันบ่เป็นฝุ่น <laughs> บ่มีใคร ปั่นแล้วยกไปไว้ไสนี่ ยกไปไว้ไส เอาไว้ตากบ่ในเฮือนนี่บ่ ไว้ในเฮือนใหญ่ ในเฮือนใหญ่นี่ก็ได้แล้วก็ยกออกมาตาก นี่ ตากจักแดดหนึ่งก็โอเคแล้ว ตากแดดเดียวก็ได้เรื่องแล้ว มันสิแห้งได้จังได๋ ฝนตกจากๆ ว่ากันคนเนาะ
คนปั่นไฟหัว ผ่านก็จะได้พ้นหน้าเก็บ ของจับเราตาม
คนปั่นก็อยากยอม <laughs> คนปั่นก็อยากยอม บ่ยอมไม่ได้เฟืองมันเปียกเนาะ
แรงมันตกได้แล้วเนี่ยนะ
ซุปนี่แยกข้าวเปียกนะ ข้าวเปียกวันนี้
แรง
จักโลดก่อนนี่นะ สองโลดตัวมันแห้งได้ซะเอาปลายสอบมันได้
เจ้าเอสสอง
เออ อันนี้ตัวมันเปียกกันบ่ ที่เฮาตากนะ สิได้เฮา21อยู่บ่เอ้า
ได้บ่ยังไง
จังหวะนี่ได้จักสอบไหม
ที่ปลายเลย
เออ10ปลายสอบ
เราบ่พ่ออีกบ่
พออยู่ดอก
ช้าไปเด้ บ่ได้คนเจ็ด
<laughs> คือสิบ่ได้กินนั่นแหละสิว่าก็ได้แต่
ครับนี่70ทำได้ยัง
ได้อยู่70ได้อยู่ ได้70ได้อยู่ ได้บ่
บ่ได้เนาะ
บ่ส่งเลยแหละ ฝนน่ะงูนเดียวนะ งูนน่ะมันตกน่ะมันไปแล้ว มันแค้นจักเทื่อ มันแค้นจักเทื่อ
พวกบ่ได้แค้นจักเทื่อนะ
บ่ คือเสียงเงียบดุแท้
บ่มา มันเป็นนั่นแหละ เขาเจ้ามาเฮ็ดมา
โอ้ย มันแค้นนั่นแหละ มันแค้นนะ
แค้นบ่ หัวเข่าของลาย โอ้ คือเด็กแง่คือเด็ก ถอยออกมาดึงเลย ได้อยู่ดอก 40 เนาะ
เออ 40 ปลายอยู่ดอก แสดงว่าได้รถละ 10 สอบเนาะ
เออ รถละ 10 สอบ
เขาแก่แค่สี่รถเอง
สี่รถ
กินส้มยามแลงไปแล้ว ผู้ปั่นก็ปั่นไปสิ
กินเบียร์ มะขามแทน
กินมะขาม
เดี๋ยวมาแดก
เหนียวเลย
คนงานหลายเนี่ยเขาก็บ่เมื่อย ติดต่อไว้บ่เฮ้ย
ต้องแบบนี้
เนาะ ติดต่อไปโลดนี่
เฮาก็ไม่ได้เอารถเรานะ บ่ได้เอารถคนอื่น
ยังบ่เมื่อย
เดี๋ยวขอเบอร์เราไว้ก่อน
เอาไปโลด เบอร์เสียโป้น่ะ เดี๋ยวเราเรียกมาก่อนดีกว่า
ไปละ ปั่นข้าวเปียกนี่ <laughs>
ตัวนี้ก็นับบ่ นับนะ คันบ่นับนะ 44
เฮ้ย เออ ได้ 44
ตัวนั้นมันเนาะ
เลขที่ออก 44 บวกขี้ลาน 45 เสมาเอาไปเสื่องใส่เสมา เสมาเอาไปเสื่องใส่กระซ้ำเด้ รวมแล้ว 44 บวกขี้ลานเป็น 45 บ่ได้ไล่
สอง
เบิ่ง
จบแล้วได้จักสอบกันแน่ละเขยหล้า
43
43 บวกขี้ล้านอยู่
บวกขี้ล้านน่ะเป็น 44 แล้วก็ขี้ล้านอีกอันนึงแบบหน้างานแบบมันยังเป็น
มัน
แกบลาย
แกบลาย
เออเป็น 45 คันว่าก็ 44 เนาะ
44
44 น่าสิได้หลายกว่าปีแล้วอยู่ดอกเบิ่งแล้ว
แม่น สิได้อยู่ประมาณ 60 ปีนี้สิได้อยู่ประมาณ 60 ปลายเนาะ หากบ่ฮอด 70 แหม เกือบนะ แบบว่าอย่างเกือบ
ค่ะสองสาว
เกือบพี่น้องเอ้ย ยังถือว่า เทื่อมารอบท้ายก็ได้อีก 30 ก็เป็นไปได้
เนาะ ได้อีก 27 ก็พอดี
27 บ่
ถ้าได้อีก 27 ก็พอดี
28 ก็อนุโลม
30
คัน 30 ก็แฮงดีแล้วเนาะ ได้ฮอด 80 แฮงดีแล้ว
เออ
เนาะลุง
ใช่แล้ว
มันสิได้นำข้าวขาวให้
ข้าวมีน้ำหนัก
มันมีข้าวขาวนำเด้
เออ
ตอนแรกกูว่าให้เขาใส่ข้าวขาว เขาแม่นใส่ข้าวขาวนะพอดี
คักแล้วเนาะ
ตามที่ได้ข้าว
หนักแล้ว
ยกมาเลย
ลุงยัง
ย่อข้าว ค่อยเพิ่นจังสิเมือพี่น้อง
จ้า
มาเอานะปู
มาใส่ข้าวขาวได้หลายเนี่ย
บ่ขาดดอก
สอบละประมาณ 30 กว่าโลได้ไหม
ได้
เนาะ 35 ได้ไหม ประมาณนี้เนาะ 35 33 ประมาณ 35 ละ ข้าวนวดใหม่
ๆ มันยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะ มันยังสดอยู่
ใช่ เดี๋ยวยกข้าวก่อนพี่น้อง
ถ้าไว้นานมันแห้งกว่านี้มันก็เบา
โตเทิง ข้าวซุมนี้เป็นข้าวที่แห้งพี่น้อง สองรถแรก สองรถแรกที่เอาขึ้นมาทัน
เหลือมาอันเดียวบ่ ดึงก็ได้
อ่ะ
โตพุ้นบ่
แม่น
ไอ้บนสุดนะ ไอ้ที่หันปากมาทางนี้เนี่ย
เออ อันหันปากบ่คือกันเนาะ
แม่นๆ เอาลงก่อนครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง